โอเคนี่ครับผมสวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะเจ๊โอเค วันนี้เรามากับกิจกรรมใหม่นะเป็นกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมปืนนะตู้สุ่มปืนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 นะครับผมนะเนี่ยเป็นกิจกรรมตู้สุ่มปืนใหม่ก็เป็นกิจกรรมเนี้ยก็คือตู้สุ่มปืนปืนใหม่ใส่เต็มแม็กอะไรประมาณนี้ที่เอ็มบอกว่าก็คือกิจกรรมเนี้ยในความรู้สึกพี่นะเว้ย เอาจริงๆเอาตรงๆจากใจเลยไม่ตอแหลเลยนะคือมันไม่คุ้มเว้ยเอาจริงๆท่านผู้ชมคือเองดูด้วยมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มยังไงกิจกรรมเนี้ยแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนนะบางคนก็หมด500เพชรบางคนก็ได้เลยนะแล้วแต่คนจริงๆนะเว้ยคือแบบมึงต้องดวงดีจัดๆอะคือแบบสุ่มรอบทีได้ 2-3 ก้อนอะอะไรแบบนี้ก็คือ ผมว่านะสำหรับคนที่ดวงไม่ค่อยดีแล้วเพชรไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้นะผมว่ามันไม่คุ้มเว้ยกิจกรรมเนี่ยทำไมถึงไม่คุ้มคือเอาตรงๆเว้ยไอ้คิดเนี่ยวิกเตอร์เนี่ยคือถามจริงว่าเราได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะคือนานๆที่ผมจะจับอะสำหรับผมนะนานๆที่ผมจะจับอะแล้วจะจับทีนึงก็ ไม่เล่นในโหมด rank ไม่เล่นในโหมดธรรมดาคือผมจะเล่นในโหมด 4vc เท่านั้นน่ะ คือเอาจริงๆนะเว้ยผมว่ามันไม่อันเนี้ยไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะแล้วก็โคตรแพงด้วยถ้าผมสุ่มจริงๆผมก็ไม่น่าจะหมดจาก1,000 เพชรอ่ะ1,000 เพชรก็300กว่าบาทเลยท่านผู้ชม คิดว่า300กว่าบาทมันอาจจะน้อยนะแต่สำหรับคนที่เข้าหางานทำอ่ะทำงานอ่ะสำหรับผมอะหาเช้ากินค่ำเอ้ยผมว่าแพงนะเว้ย300 บาทอ่ะ300 บาทสำหรับ skin ปืนกลางๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเราเอาแบบเนี้ยไปสุ่มพวก AK สุ่มพวกMP40 อะไรพวกเนี้ยผมว่าจะดีกว่านะแล้วก็ skin ลูกซองเนี่ย ถามว่าคุ้มไหมแม็ก7เนี่ยคือ ผมว่ามันไม่คุ้มว่ะคือมันบวกระยะก็จริงนะมันบวก magazine ก็จริงนะแต่มันลบความเร็ว reload อะในความชินของเราอะเวลาเรายิงปืนนะเว้ยก็คือแบบเราจะยิงเสร็จตั้ง ice wall เราจะตั้ง ice wall เสร็จก็จะ reload magazine ใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าจะยิงหมด magazine ทีอะ เราจะยังไงคือแบบยิงเสร็จตั้ง ice wall แล้วก็จะเปลี่ยนแม็กเลยอะเราจะไม่รออะคือมันลบความเร็ว reload นี่คือแบบเสียมากเลยนะเว้ยคือมันจะเสียเปรียบศัตรูมากเวลาเราเข้าชาร์จเวลาเข้าอะไรนะครับผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะกิจกรรมเนี้ย เดี๋ยวเราผมมาลองสุ่มดูผมจะลองหมุน105 5ครั้งดูนะผมนะผมจะมาลองหมุน5ครั้งดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะผมนะมันจะได้สักกี่ก้อนผมจะสุ่มแค่ครั้งเดียวนะถ้าได้สัก2ก้อนเดี๋ยวก็จะ โอเค2ก้อนก็โอเคแค่นั้นแหละคือผมเอาจริงมันไม่น่าได้2ก้อนหรอกดูทรงแล้วนะครับผมท่านผู้ชม คือเอากิจกรรมเนี้ยจากไกลเลยมันไม่คุ้มเว้ยคือ เนี่ยถ้าผมสุ่ม2ก้อนแล้วออกพวกไอวอออกท่าทางเนี่ยว่าอันนั้นคุ้มอยู่แต่ถ้าผมให้เก็บไอ้เนี้ย5ก้อนผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะมันออกยากมากเลยท่านผู้ชม โอเค ถ้าสำหรับใครที่มีเงินแล้วก็อยากจะสุ่ม เอ้ย กูมีเงินด้วยกูรวย กูอยากจะสุ่ม กูอยากจะได้ ก็สุ่มไปเลยครับผมแล้วแต่ แต่ที่ผมมาออกคลิปนี้ก็คือสำหรับคนที่ จนคนแค้น <laughs> ช่วงนี้ก็โควิดด้วยเหี้ยคือมึงก็จนไม่ค่อยมีตังค์เติมอยู่แล้วนะผมนะแต่สำหรับใครที่น้องๆหนูคนไหนที่แบบมีตังค์เติมก็เติมไปเลยครับผมนะสุ่มไปเลยแล้วแต่ท่านนะโอเค เดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มดูสัก5 ครั้งก่อนนะผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะมา สุ่มไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้ อันนี้อุ้ยได้มา2ก้อนเลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยเพนกวินนางโง่มา โอ้ได้มา2ก้อนเลยท่านผู้ชมมันหลอกผมท่านผู้ชมเนี่ยไปเชื่อมันเว้ยมันเป็นแผนการตลาดท่านผู้ชม มันเป็นแผนการตลาดอะไรผมโม่เว้ยจริงๆผมเฮ้ย มันเป็นแผนการตลาดท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลอง มัน <laughs> ทำให้ผมอยากสุ่มต่อเว้ยแต่ผมไม่สุ่มต่อแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปห้องแต่งตัวแล้ว ส่งไปห้องแต่งตัวโอเค แล้วผมจะลองสุ่มดูอีกสัก2 ครั้งนะ ว่าจะออกอีกไหม เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่ออกง่ายๆแล้วท่านผู้ชม ดูอีกรอบนึงนะ เนี่ยเห็นไหม ก็คือมันเป็นการตลาด2ก้อนแรกเท่านั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ยแต่3 4 5 6 5ก้อนนี่คือคุณต้องหมดเป็นพันกว่าเพชรอะถึงจะได้นะ สำหรับผมว่าผมหมดเป็นพันกว่าเพชรแน่นอนผมรู้ตัวเว้ย1 2 3ลองหมุนดูนะผมนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม คือเอาจริงถ้าเราผมสุ่มจริงผมว่าผมหมดเป็นพันกว่าเพชรแน่ผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากจะสุ่มผมไม่อยากจะเสียตังค์สักเท่าไหร่เลยช่วงนี้คือผมอยากจะเก็บเพชรไว้อะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าใครที่มีเงินกูรวยว่ะกูอยากจะสุ่มอะไรแบบเนี้ยก็ตามใจท่านเลยครับผมตามใจท่านเศรษฐีทั้งหลายเลยที่อยากจะสุ่มนะผมนะสำหรับผมคือ ผมว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ถ้าใครมีเงินมีตังมีกาตังอะไรก็สุ่มไปเลยแล้วแต่ท่านนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมนะแต่ถ้าขอพูดก่อน ใครที่ไม่มีเพชรนะครับใครที่ไม่มีเพชรแล้วอยากจะสุ่มผมบอกเลยว่าอย่าสุ่มครับกิจกรรมนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแค่นี้แหละนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แหละนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆ